สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม 2564 มาติดตามเรื่องราวหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ อยู่กับพวกเรา 3 คนเหมือนเดิมครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
วันนี้หัวข้อของเรานะครับก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะเราทำความรู้จักกับเจ้าชายของซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือมูฮัมหมัดบินซาลมานไปแล้วนะที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ในช่วงกลางดึกครับปรากฏว่าดีลนี้เนี่ยก็บรรลุข้อตกลงกันได้เรียบร้อยนะเข้ามาซื้อสโมสรในราคา
อืม อืม
305 ล้านปอนด์นะครับวันนี้เราทำภาคต่อละกันใช้คำนี้นะครับหลังจากทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะโปรเจกต์หลังจากนี้ครับของกลุ่มทุนจากซาอุที่จะเข้ามาบริหารงานนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างเราวันนี้เรามาดูอนาคตในระยะสั้นนะครับว่าเข้ามาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปทั้งเรื่องของผู้จัดการทีมและเรื่องของขุมกำลังนักเตะภายในทีมด้วยนะครับก็หยิบยกข้อมูลจากสื่อต่างประเทศเอามาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนจะไปดูเนื้อหาสาระนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างได้นะครับ
ไปขอคำว่าบินโซมอน
นี่ฮะ โอ้โหเล่นชื่อเจ้าชายแล้วนะ
เอาเจ้าของใหม่
บินซาลมานเจ้าชายเจ้าของนิวคาสเซิล
นี่ นะครับ
เออ
แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับบัตรเครดิต Line Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งานคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ Line Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด1 Line Point เท่ากับ1บาทนะครับ Point เข้าไวไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับผม
ครับไปเริ่มกันที่คำแถลงการของตัวแทนจากกลุ่มทุนที่เข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลก่อนดีกว่าใช้คำว่าเป็นตัวกลางที่คอยช่วยเหลือกลุ่มทุนของเจ้าชายบินซาลมานนะครับก็คืออาแมนดาสแตปลีย์คนนี้เห็นหน้ามาตั้งแต่ตอนที่มีข่าวจะเทคโอเวอร์ตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับไปดูแถลงการของเขากันนะครับเขาบอกว่า ใช่ เมื่อโดนถามว่าอยากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่า อแมนดา สแตปลีย์เธอบอกว่าใช่ครับ พวกเราอยากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในระยะเวลา
อืม
5-10 ปีหลังจากนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลง และเราอยากเห็นถ้วยรางวัล ซึ่งเราต้องลงทุน แต่ไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่เงิน ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน
อืม
แล้วก็ทีมเวิร์กด้วย แน่นอน สโมสรของเรามีความทะเยอทะยาน และเป้าหมายใหญ่เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เหมือนกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เราใฝ่ฝันถึงถ้วยรางวัล แต่อย่างที่บอกไปทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ
อืม
อันนี้ก็ confirm ชัดเจนว่า
อืม
โอ้โห เทคโอเวอร์ขนาดนี้ 305 ล้านปอนด์ แล้วก็นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมที่เจ้าของรวยอันดับ1ของโลก ถ้าจะไม่หวังแชมป์ก็กระไรอยู่
อืม
ถูกไหมครับ แค่เขาตั้งเป้าไว้อย่างเร็ว
อืม
5 ปี
อืม
อย่างช้า 10 ปี
อืม
ใช่ครับ
คือช่วงของ range เวลา 5-10 ปีเนี่ยผมว่าการที่สปรีพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าเขาวางแผนมาพอสมควรแล้วนะเพราะว่าผมคิดว่ากลุ่มทุนเนี่ยเขาก็รู้ว่าการเข้ามาครั้งนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างคือมันมีกฎเรื่องของ financial เนี่ยเข้ามาค้ำคออยู่ดังนั้นการจะเข้ามาเนี่ยมันต้องเริ่มจากการปูรากฐานก่อนนะครับเราลองนึกภาพถ้าเกิดไม่มีกฎ
ใช่
financial เนี่ยการเข้ามาคุณสามารถอัดเงินเริ่มที่ขุมกำลังของทีมได้เลยนะเริ่มที่โครงสร้างของ 11 ผู้เล่นตัวจริงได้เลยคือคุณจะซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทัพได้แต่พอมันมี financial คุณต้องกลับกันครับจากการเริ่มที่ 11 นักเตะคุณต้องเริ่มจากรากฐานเริ่มจากหลังบ้านเริ่มจากการตลาดเริ่มจากเรื่องของ marketing ก่อนค่อยๆไล่ลำดับมาทีละขั้นดังนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นแต่ถามว่าอนาคตระยะยาวมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมถ้าเขา
อืม
มุ่งมั่นที่จะลงทุนจริงๆยังไงมันก็เห็นความแตกต่างครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืมเห็นด้วยครับว่าต้องใช้เวลาแล้วผมมองว่าการจะไปคาดหวังว่าเฮ้ยจะต้องเร็วกว่า5ปีอะ ผมว่ามันจะเป็นการ กดดันแล้วก็เกินแบบไปเกินเหตุนิดหนึ่งคือหนึ่งสิ่งที่มันต่างจากยุคเมื่อก่อนคืออย่างเชลซีอย่างแมนซิตี้อย่างเปแอสเช มันก็ค่อยๆเขาก็ค่อยๆสร้างทีมอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกกันตามตรงว่าคู่แข่งหรือว่าคู่แข่งในเวลานั้นน่ะ มันยังไม่เยอะเท่ากับตอนนี้นะผมว่านิวคาสเซิลอ่ะต่อให้
อืม
ใช่
รวยจริงต่อให้มาสร้างใหม่จริงแต่คุณต้องมาเจอกับแมนซิตี้เจอแมนยูเจอเชลซีเจอลิเวอร์พูลเจอ คือมันก็ต้องใช้เวลาจริงๆอ่ะ
อืม
คือถ้าเทียบกันก็อย่างเช่นตอนเสี่ยหมีเข้ามาคู่แข่งที่ดูเหนือกว่าเขาในลีกที่แบบเหนือกว่าตลอดก็คือแมนยูอาร์เซนอล 2ทีมนี้คือทีมหลักๆส่วนยุคที่ซิตี้เข้ามาอันนั้นคือยุค
จริง
top 4 ถูกไหมครับ Big 4 คือเชลซีแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอล4ทีมและซิตี้ใช้เวลา4ปีในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่คนเนี้ยผมว่าในอนาคตน่ะนิวคาสเซิลเดี๋ยวได้ลุ้นแชมป์แน่ล่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มันมีพวกกลุ่ม
อืม
Big Six Big Seven ที่ก็เป็นคู่แข่งสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาแหละแต่อยู่ที่ว่าจะเป็น5ปีหรือ10ปีอย่างที่อแมนด้าบอกไป
อืม
ใช่ฮะ
ครับผม
ต่อเลยครับ
มากันที่ข้อต่อไปฮะ เราก็มา
ครับก็
ของขวัญฮะ
วิเคราะห์กันถึงโอกาสดิ
มาดูกันนะ
โอกาสนะครับ
ทีนี้โอกาสที่ใครจะมาใครจะไปบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อเริ่มคาดหวังแล้วนะครับก็เริ่มจากที่ตำแหน่งกุนซือก่อนเพราะแน่นอนครับมันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นหางเสือเนาะคือนักเตะระบบการเล่นจะดีจะไม่ดีเนี่ยกุนซือก็ต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกแล้วทุกๆครั้งเวลามีการเปลี่ยนเจ้าของเวลามีการเปลี่ยน ตัวบอร์ดใหม่นะมักจะมาเริ่มต้นที่ผู้จัดการทีมนะครับซึ่งสตีฟ บรูซเป็นกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับผ่านสื่อเลยนะ บอกว่ารู้อนาคตครับของตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยว่ามีโอกาสนะที่จะโดนปลดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยบรูซบอกว่าผมเนี่ยอยากคุมทีมต่อนะผมอยากจะได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองให้เจ้าของใหม่เนี่ยได้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างแต่ผมก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงนั่นแหละที่ว่าอาจจะมีกุนซือคนใหม่เข้ามาแทนที่ผมเพราะว่าโดยปกติแล้วเจ้าของใหม่ก็ต้องอยากจะได้กุนซือใหม่ ผมเข้าใจโลกความเป็นจริงแล้วผมก็ยอมรับมันถ้าการตัดสินใจนั้นเนี่ยมาถึง จากคำพูดของบูสครับเหมือนตัวเขาเองเนี่ยเข้าใจและรับรู้สถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่ยังไงเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ไปต่อหรือถ้าให้ได้ไปเนี่ยมันก็โอ้โห อ่ะมากสุดอาจจะแบบ จนกว่าจะหากุนซือได้จนกว่าจะตกลงกับกุนซือใหม่ได้แค่นั้น นะครับแต่ว่าจะให้มองเป็นแบบโอ้โหอยู่จนแบบระยะยาวหรืออยู่จนจบซีซั่นเนี่ยผมว่าโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยดูทรงแล้วกลุ่มทุนที่เข้ามาจากซาอุเนี่ยคงไม่เก็บนะสตีฟ บุชเอาไว้นะครับก็คงไม่เหมือนกับไมค์แอชลีย์นะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะให้โอกาส
อืม
คือโอกาสปลดสูงมาก ผมให้สูงแบบ 80-90% เลย อยู่ที่ว่าจะปลดกลางซีซั่น หรือจะไปรอหลังจบฤดูกาล
เมื่อไหร่ <chuckles>
ใช่เท่านั้นเอง
คือมันต้องยอมรับครับว่าเราดูสตีฟ บรูซที่ผ่านมา เหมือนกับเรามองไม่ค่อยเห็นภาพว่าเขาจะเป็นแม่ทัพนำนิวคาสเซิลไปสู่ยุคใหม่ ถูกปะ ผมว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ อยู่ที่ว่าจะเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
ครับผม
คือสมมุติว่าถ้าเอาแค่ประมาณว่าหนีตกชั้นเนี่ย ผมว่าสตีฟ บรูซยังตอบโจทย์อยู่ แต่ผมมองว่า
ได้อยู่
ทางฝั่งนู้นเขาทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเขาคงไม่ได้มองแค่นั้น มันก็ต้องเริ่มจากการหาหัวเสือที่ต้องยกระดับขึ้นมาก่อน ก็นั่นแหละก็เห็นด้วย
ครับอ่ะ
หรือบางทีนะครับท่านผู้ชมครับ สมมุติว่าถ้าเขาแบบอยากแบบ ร่นกระบวนการให้เร็วๆอ่ะ สมมติมกราคมตลาดเปิดซื้อคนใหม่ได้ บางทีอาจจะเปลี่ยนโค้ชเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า
เออ
ปีแรก บางทีถ้าแค่รอดตกชั้น มันอาจจะเป็น step ที่โอเคแล้วนะ แต่อย่าลืมมองว่า เฮ้ย ยูโรป้า หรือแม้แต่ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ถ้าเสริมนักเตะปังๆ เดือนมกราคมอ่ะ โอกาสมันก็อาจจะไม่ได้เยอะหรอก แต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์เล็กๆที่พอลุ้นได้เหมือนกัน ผมว่าความเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาในเร็วๆนี้แหละ
ใช่ครับ ทีนี้ แน่นอนเราก็ต้องมาดูรายชื่อตัวเต็งกันหน่อยจากร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับ ว่าในเวลานี้ใครมีโอกาสที่จะเข้ามาคุมทีม นิวคาสเซิลกันบ้างนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้เป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับนะจากอัตราต่อรองที่เราก็ใส่มาให้เป็น3
อืม
5 6 8 12เนี่ย16นะครับไล่ลงไปเลยเจอราร์ดครับคอนเต้เอ็ดดี้ฮาวแบรนดอนโรเจอร์แฟรงค์แลมพาร์ดราฟาเอลเบนิเตส เนี่ยรายชื่อก็จะประมาณนี้โอ้โหแต่ละชื่อนี่ คือถ้าพูดถึงเจอราร์ด ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมผมว่ามันก็ไม่แน่นะ แต่ผมว่าโอกาสจริงๆอ่ะในแง่ของโอกาสความจริงก็น่าจะยังไม่เยอะเพราะว่าเจอราร์ดเคยพูดเอาไว้ว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องทำกับเรนเจอร์อยู่แล้วก็สัญญายังเหลืออีก3ปีแต่แน่นอนด้วยเม็ดเงินถ้าเกิดทุ่มเข้าไปจริงๆค่าฉีกสัญญาจากเรนเจอร์ผมว่าก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปอ่ะ
อืม
ผมว่าระดับนิวคาสเซิลเจ้าของใหม่ซื้อได้อยู่แล้ว
อืม
ส่วนคอนเต้เนี่ย
อืม
นะครับผมว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ อันนี้เจอราร์ดกับแลมพาร์ดผมว่าจะเป็น
อืม
tier กุนซือเลือดใหม่เหมือนกันทั้งคู่ซึ่งก็ดูจะมีแววที่อาจจะดีกว่าสตีฟ
อืม
บรูซใช่ไหมแต่ถ้าจะเอาแบบว่า ใช้งานยาวๆได้ด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็ให้เงินแกเสริมทัพหน่อยอันโตนิโอคอนเต้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก็ตอบโจทย์จริงๆครับ นะคือก็ทุ่มให้แกหน่อยไม่อันแกน่าจะโอเคนะ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีเอ็ดดี้ฮาวครับอีกคนหนึ่งที่สื่อก็มองว่าบางสำนักด้วยซ้ำนะบางสำนักหรือว่าบางร้านพนันถูกกฎหมายบางแหล่งเนี่ยให้เอ็ดดี้ฮาวเป็นเต็งหนึ่ง ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยก็ว่างงานแล้วก็เป็นตัวเลือกที่แบบ เอามายกระดับขั้นแรกก่อน
อืม
ก็เป็นเอ็ดดี้ฮาวก็น่าสนใจส่วนโรเจอร์ อันนี้ก็ยังมีเลสเตอร์อยู่นะครับแล้วก็ราฟาเอลเบนิเตสก็เพิ่งคุมเอเวอร์ตันอันนี้อาจจะยากหน่อย
คือมันต้องขึ้นอยู่กับว่า
อืม
จะเอาคนใหม่เมื่อไหร่ ถ้าเอากลางซีซั่นเนี่ยโอ้โหจะไปเอาพวกเจอราร์ด โรเจอร์เบนิเตสที่เขามีสังกัดปัจจุบันอยู่เนี่ยก็ยากนิดนึงถูกไหมครับก็ยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่จะเอากุนซือใหม่อ่ะสมมุติถ้าเกิดให้โอกาสสตีฟ บรูซจนจบซีซั่นแล้วค่อยไปหาใหม่ช่วงซัมเมอร์พวกที่มีสังกัดอยู่อย่างโรเจอร์อย่างเบนิเตสพวกเนี้ยผมว่าพอมีความเป็นไปได้เพราะว่าไอ้เงินค่าฉีกสัญญาเนี่ยนิวคาสเซิลจ่ายไหวอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่า
ใช่
คนที่อยากได้เขาสนใจมาจอยกับเราไหมคืออย่างราฟาเนี่ยโอเคปีนี้มาคุมเอเวอร์ตันปีแรกแต่ผมว่าอย่ามองข้ามอันเช่ยังคุมปีเดียวเลยถูกไหม
นั่นน่ะสิ ใช่
อืม
อันเช่คุมปีเดียวยังไปคุมเรอัลมาดริดได้เลยแล้วก็อย่างโรเจอร์เนี่ยโอ้โหโรเจอร์เป็นกุนซือที่ มีประสบการณ์ในการคุมทีมอังกฤษมาหลายปีเคยไปคุมทีมในสกอตมาผลงานกับเลสเตอร์ก็ตอบโจทย์ด้วยถ้าเกิดว่ามีเงินทุนให้แบบหนักๆจ่ายค่าฉีกสัญญาให้เลสเตอร์ได้ผมว่าก็ไม่แน่ส่วนคอนเต้เนี่ย ในมุมของผมผมว่า ถ้าสัก 2-3 ปีข้างหน้าผมว่าคอนเต้อาจจะพร้อมคุมนะแต่ถ้าเกิดช่วงตั้งไข่อ่ะผมว่าอาจจะยังไม่ใช่ moment ที่คอนเต้อยากจะเริ่มต้นขนาดนั้นเพราะว่าคอนเต้จุดยืนตอนที่เขาปฏิเสธรับงานสเปอร์มันชัดเจนแล้วครับว่าเขาอยากคุมทีมที่พร้อมจะประสบความสำเร็จทันที
อืม
ถูกไหมอันนี้คือจุดยืนของอันโตนิโอคอนเต้คือถ้าเขาไม่เปลี่ยนจุดยืนนะถ้าเขาไม่เปลี่ยนจุดยืนผมว่า
อืม
คอนเต้ กับการเป็นกุนซือคนใหม่นิวคาสเซิลทันทีอ่ะผมยังว่าค่อนข้างยากหน่อยแต่ใน
อืม
2-3 ปีข้างหน้า
อืม
ไม่แน่ ยกเว้นคอนเต้เปลี่ยนความคิดซึ่งอันนี้ก็มอง
เว้น เออเว้น
อืม
ข้ามไม่ได้
ใช่ๆอันนี้เห็นด้วยถ้าเกิดเขาเปลี่ยนขึ้นมาล่ะแบบได้รับการยืนยันว่าจะหนุนหลังเต็มที่และให้เวลาด้วยก็อาจจะเปลี่ยนใจคอนเต้ก็ได้นะใครจะไปรู้ ถูกไหม
ครับ
มันต้องเอาคนที่พร้อมเข้ามาตั้งไข่ให้กับทีมก่อนอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
อืม
โค้ชแอ๊กอาจจะถนัดเลยนะ
เออใช่ๆตั้งไข่
หยอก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  <laughs> นะครับอ่ะเรื่องโค้ชเราคุยกันไปนะครับทีนี้เรามาดูนักเตะกันบ้างดีกว่านะครับมาไล่ตั้งแต่ทีมชุดปัจจุบันใครที่จะได้ไปต่อและใครที่น่าจะถูกปล่อยออกไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องนี้กันอาจจะเห็นภาพแบบตัดต่อสตาร์ดังทั่วโลกมาอยู่ใส่ชุดนิวคาสเซิลกันเยอะแล้วแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นการแบบแซวขำๆหรือว่าอนาคตระยะยาวคือเบื้องต้นซื้อได้อยู่แล้วครับแต่ต้องซื้อแบบเอาที่มันแบบ
อ่ะ
ซื้อแล้วเขาพร้อมมาเริ่มต้นกับนิวคาสเซิลลักษณะแบบนี้ด้วยนะซึ่งเราต้องยกจากบทสัมภาษณ์ของอาแมนดา
อืม
สแตปลีย์แหละที่เขาบอกเองว่าการสร้างทีมแม้จะมีเงินทุนก็จริงแต่มันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันมันต้องมีกระบวนการขั้นพื้นฐานขั้นต้นซะก่อนซึ่ง The Express นะครับสื่อของอังกฤษนะเขาวิเคราะห์มานะครับว่าโอกาสเกิดแบบในภาพเนี้ยทันทีเนี่ยยากมาก
<chuckles>
เอาคนที่คิดว่า จะอยู่ต่อก่อนแล้วกันเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ6คน
เออ
ที่น่าจะอยู่ต่อได้คนแรกคือมาร์ตินดูบราฟกาผู้รักษาประตูนะครับ
อืม อืม
ครับ
คนที่2คือจามาลลาเซลคนนี้กองหลังคนที่3คือมิเกลอามิรอนอันนี้เป็นตัวรุก คนที่4โจวิลล็อกอันนี้เพิ่งซื้อมา20กว่าล้านยังไงก็ต้องอยู่ต่ออยู่แล้วนะครับคนที่5อันแลงแซงแม็กซิแมงนะครับปีกตัวจี๊ดนะครับถ้าไม่ใช่ลิฟก็เอาไม่ลงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคาลัมวิลสันกองหน้านะครับอันนี้คือ6คนที่เขาบอกว่าน่าจะยังพอเป็นแกนหลักไปก่อนได้เพราะเหมือนที่เราบอกไปถ้ามองจากความเป็นจริงมันยากมากที่จะเปลี่ยนทีเดียว11คน
อืม
อืม
พร้อมกัน ดังนั้นต้องคัดคนที่พอไปต่อได้เอาไว้ก่อนซึ่งสื่อมองว่าจริงๆเนี่ยไอ้6คนที่ว่ามาเนี่ยคือคนที่เป็นโครงได้แต่เขาบอกว่ามันก็น่าจะต้องมีอีกบางคนที่มันยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันทีอาจจะต้องใช้ไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกแมตต์ริชชี่เนี่ยจริงๆอนาคตต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะกับตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่เขาบอกว่าเบื้องต้นอาจจะต้องเข็นไปก่อน
<chuckles>
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวค่อยหาคนใหม่มาแทนที่ในอนาคตส่วนกองกลางเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าพวกไอแซคเฮเดน แก๊งลองสตาฟแล้วก็เชลวี่พวกนี้ก็ถือว่าเอาว่ากันตามตรงก็คืออาจจะยังดีไม่พอในระยะยาวแต่เบื้องต้นถ้าเกิดช่วงที่แบบยังไม่ได้ซื้อใครก็ต้องเข็นใช้ไปก่อนบ้างก็ได้
อืม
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 ครับก็เรียกว่าโอ้โหเปลี่ยนโฉมนะคือถ้าทำแบบนี้จริงๆได้แต่ผมว่ามันก็ ต้องอดทนนะครับแล้วคือนักเตะบางคนน่ะเขายังรู้สึกว่าอยู่ๆจะไปขายเขาง่ายๆมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมคือมัน
ไม่ได้นะ
อืม
ต้องเคารพสัญญาที่คุณมีกับตัวของนักเตะด้วยนะครับคือในมุมมอง
ไม่ได้ไม่ได้ อืม
ของแฟนบอลน่ะอาจจะแบบเฮ้ยคนนั้นคนนี้ขายเลยขายเลยแต่ในชีวิตความเป็นจริงตลาดหนึ่งคุณจะขายแบบรวดเดียว6 7 8คน9คนน่ะมันยากมากนะมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะ
ซึ่ง
ใช่ฮะ
อันนี้คือ
Express เขาค่อนข้างเน้น3จุดนะถ้าจะมีการเปลี่ยนทันทีอ่ะเขาเน้นไปที่ full back อ่ะอย่างแรกนะครับเปลี่ยนเซนเตอร์หาคนดีกว่าคีแรนคาร์แล้วก็เฟเดริโกเฟนันเดส แล้วก็กองกลางเราคุยไปแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนพวกเชลวี่อะไรพวกนี้ได้ค่อยเปลี่ยนแต่ว่าถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้ก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ
ใช่อืม
ครับอันนี้คือขาออกทีนี้เรามาดูขาเข้ากันบ้างนะครับสื่อเขาก็พูดถึงนะอาจจะต้องมองไปที่ตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้นะต้องเป็นคนที่ไม่ได้โอเวอร์จนเกินไปนะครับงบประมาณเบื้องต้นนะสื่ออย่าง
อืม
The Guardian เนี่ยบอกเอาไว้ว่าอาจจะได้อัดฉีดก้อนแรกประมาณ
อือหือ
150 ล้านยูโรอ่ะหรือว่า150 ล้านปอนด์ขออภัยนะครับ
อืม
ก็ชื่อที่ปรากฏบนหน้าสื่อเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มนักเตะที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมหลายคนนะครับอย่างเช่น แรมซี่คูตินโยนะคาริดูคูลิบาลีเจสซี่ลินการ์ด เลาตาโลมาติเนสมิลานสกิเนียหรือแม้กระทั่งราฮิมสเตอร์ลิงนะครับนี่คือกลุ่มนักเตะที่ เราเห็นจากหน้าสื่อแล้วว่า สถานการณ์กับต้นสังกัดเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอยื่นเข้าไปอาจจะมีการพิจารณาปล่อยออกจากทีมนะแบ่งเหตุผลที่ต้องการย้ายนะครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นเนี่ยก็จะมีประมาณ4คนนะแรมซี่คูตินโยลินการ์ดสเตอร์ลิงพวกกลุ่มนักเตะเหล่านี้ต้องการเวลาในการลงเล่นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเขาตอบโจทย์เต็มๆนะเขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอแน่นอน
อืม
นะครับเหตุผลต่อมาต้นสังกัดมีปัญหาด้านการเงินครับแต่ว่ามกราคมก็อาจจะยากหน่อยนะก็มีอย่างพวกสกิเนียแล้วก็มาติเนสซึ่งก็อยู่จากสังกัดอินเตอร์มิลานนะครับเราเข้าใจกันดีว่าอินเตอร์เนี่ยโอ้โหสูญเสียรายได้จากโควิด
ครับ
-19 ไปเยอะมากๆเขาอาจจะ
อืม
ยังต้องการที่จะป่องถ่ายนักเตะตัวหลักๆออกเพื่อเอาเงินเข้ามาโปะมาใช้จ่ายภายใน และก็ข้อสุดท้ายครับคนที่เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆมาตั้งแต่ตอนที่เทคโอเวอร์ที่มีข่าวใหม่ๆนะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยปรากฏชื่อของคูลิบาลีขึ้นมาปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะอายุ30ปีไปแล้วแต่ก็ยังเชื่อว่าคุณภาพมาตรฐานเนี่ยดีกว่าคนที่นิวคาสเซิลใช้อยู่ในตอนนี้แน่นอน
อืม
นะอันเนี้ย
เห็นด้วย
คือคนที่จะเข้ามาเสริมมายกระดับในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่2ปีด้วยถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอดีๆยื่นเข้าไปหรือว่ามีค่าเหนื่อยที่มันเหมาะสมค่าตัวที่มันสมเหตุสมผลเนี่ยทางนาโปลีเขาก็อาจจะปล่อย คูลิบารีออกมา
อืม ครับ
อืม
นะ
คือถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยผมว่าเอาที่แบบ
เป็นไง
พอมีโอกาสซื้อได้จริงๆนะในมกราคมนะ ถ้าดูแล้วผมว่า คูลิบารี่นี่คือคนแรกที่ต้องเอา ในมุมผมนะ
อืม
คูลิบารี่เนี่ยเพราะว่า
อืม
อายุ30จนโดนเขาแซวก็เป็นตำนานนาโปลีอ่ะเพราะว่านาโปลีมันเคี่ยวมันไม่ยอมปล่อยถูกๆไงถูกป่ะแต่นิวคาสเซิลมีเงินอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องกลัวผมว่าซื้อมาเป็นโครงกองหลังได้แล้ว30ผมว่าก็ยังเล่นได้แบบอีก
อืม
3-4 ปีผมว่าไหว
อืม
อืม
ส่วนตัวรุกเนี่ยเอาคนที่แบบพอมีความเป็นไปได้ผมค่อนข้างชอบคูตินโญ่นะ
เห็นด้วยเหมือนกัน
อืม
ผมว่าชอบคูตินโญ่คือถ้าเกิดคุณต้องการตัวรุกเนี่ยอย่างเช่นทุกวันนี้ริมเส้นเนี่ยโอเคแซงแม็กซิแมงก็โอเคถูกไหมครับแต่ว่าบางครั้งโจลินตันเนี่ยเล่นกองหน้าบ้างเล่นปีกบ้างเนี่ย โจลินตันก็เห็นอยู่ว่าแม่งสากกระเบือมากเลยผมว่าคูตินโญ่อะตอบโจทย์เพราะอะไร เงินจ่ายให้บาซ่ามีไหมมีบาซ่าบอกโอเคค่าตัวโกงได้ด้วยถูกไหมคราวนี้
อืม อืม
ค่าเหนื่อยจ่ายได้ไหมจ่ายได้แล้วผมว่าคูตินโญ่อยู่ในช่วงที่มันต้องมีการปรับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกใหม่เพื่อกู้ความมั่นใจกลับคืนมา ผมว่าน่าสนเพราะฉะนั้นในมุมผมว่าคูตี้กับคูลิบารี่นี่คือ2คนแรกท
อืม
อืมี่
นิวคาสเซิลต้องเอาเลยนะ ส่วนพวก
อืม
อืม
เลาตาโร่ผมว่ายังยากมกราคมเพราะว่าปีนี้เขายังเป็นตัวหลักอินเตอร์ไปฉกจากอินเตอร์ผมว่าไม่ง่ายแต่ฉก
อืม
อืม
พวกคูลิบารี่คูตินโญ่หรือแม้กระทั่งแรมซี่นี่ก็น่าสนใจผมว่าพวกนี้พอมีความเป็นไปได้
แรมซี่อีกคนหนึ่งใช่ ครับ
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าแรมซี่ปีนี้เป็นสำรองจริงๆเลยอ่ะแบบแทบไม่ได้ลงเล่นเลยถ้าไปเปิดดูสถิติดังนั้นถ้าเกิดว่า
อืม ใช่
ผมเป็นแรมซี่ถ้านิวคาสเซิลมาก็อาจจะต้องคิดต้องพิจารณาเลยอ่ะแล้วก็ค่าเหนื่อยก็พอจะจ่ายได้ในระดับ
อืม
ที่ดีด้วย นะ
อืม
ครับ
อืมคือซื้อ ครั้งแรกอ่ะการลงทุนอ่ะผมว่า มองไปที่เรื่องของแบบขุมกำลังเรื่องอะไรอย่างเดียวไม่ได้นะคือคุณต้องมองเรื่องการตลาดด้วยคือบางทีอ่ะมันซื้อนักเตะต้องพอจะมีชื่อชั้นให้เข้ามา
อืม ใช่
เพื่อการตลาดหรือ marketing มันสามารถเริ่มต้นไปต่อได้ไม่ใช่ว่าสมมติอ่ะคุณมีเงินแต่คุณไปซื้อนักเตะ no name เข้ามาผมว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีนะมันต้องควบคู่กันไปด้วยทั้งเรื่องของฟุตบอลแล้วก็เรื่องของทางการตลาด
ถูกอืม
คุณดูซิตี้สิชิคมันซูเข้ามาซื้อใครโรบินโญ่
ใช่
ใช่
ดึงดูดไหม เซียหมีเข้ามาซื้อใครเอนันเครสโปอย่างเงี้ย
ดึงดูด
อืม
คือ
มันต้องประมาณนี้ถูก
ใช่แล้วคือถ้าเป็นชื่อที่ปีเตอร์โบ๊ทกล่าวมาที่พวกเราพูดกันเนี่ยเอา3คนแล้วกันเอาแค่ได้3คนเนี้ยผมว่า
อืม
คูตินโญ่คูลีบาลี่แรมซี่ผมว่า3คนเนี้ย แฟนๆฟุตบอลรู้จักหมดเลย
อืม
ใช่ก็คือผมว่าอันนี้ก็เหมาะกับการเริ่มต้นนะ
ใช่
เป็นโครงเริ่มต้นที่ดีเลย
ใช่
ครับผม
นะฮะ ทีนี้เราลองมาแบบกางผังรายชื่อให้เห็นซิเอาคนที่น่าจะเป็นไปได้ ทั้งเรื่องของราคาเรื่องของโอกาสที่จะย้ายได้ในเดือนมกราคมเลยเนี่ยเราลองคัดมาให้นะครับเป็นระบบ เราต้องมาเดาระบบกุนซือคนใหม่ด้วยดังนั้นเราก็ขอเดาสัก 4-2-3-1 ไปก่อนแล้วกันนะ
เดายากเลย
อืม
ก็คูตินโญ่กับแม็กซิแมงเนี่ยจริงๆสลับข้างกันนะก็เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจเป็นจริงๆคูตินโญ่ต้องมาซ้ายแม็กซิแมงต้องไปขวา นะก็จะเห็นภาพประมาณนี้วิลสันเนี่ยผมว่ายังเป็นกองหน้าที่พอใช้ไปก่อนได้นะเอาจริงเป็นเกรดที่ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับอเมรอนก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ส่วนการได้แรมซี่มาเนี่ยผมว่า มันก็ทำให้ชื่อชั้นตรงแดนกลางมันดูดีขึ้นกว่าเดิมนะ ดูดีขึ้นกว่าตัวที่มีอยู่นะครับส่วนคูลิบารี่เนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะเป็น big name ที่อาจจะมองว่าสร้างความแตกต่างได้เลยคือพื้นฐานสำคัญ การที่คุณมีกองหลังที่ไว้ใจได้อะ มันจะเป็นพื้นฐานสำคัญจริงๆโดยเฉพาะยิ่งทีมที่ต้องการจะเก็บแต้มอะอย่างน้อยหลังดีคุณก็ยังมีโอกาสได้แต้มหนึ่งในแต่ละนัด นะครับ
ในถ้าออกมาทรงนี้นะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ผมว่าอย่างแย่ไม่ตกชั้นแน่นอน
อืม
ใช่
<laughs>
ผมว่า top 10 มีโอกาสเลย
อาจจะลุ้นถึงกลางตารางได้ไหม
top 10 มีโอกาสส่วนจุดที่ตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นแมตต์ริชชี่ เพราะว่าแมตต์ริชชี่เนี่ยจริงๆเป็นปีกมาก่อนแต่ว่าในยุคของสตีฟ บรูซเนี่ยเล่นแผนหลัง5เขาเลยโดนไปยืนเป็นวิงแบ็กซ้ายแล้วพอเล่นได้ไง มันยังพอเล่นเกมรุกแต่ถ้าเป็นฟูลแบ็กเนี่ยอันนี้มีข้อสังเกต นะครับ
อืม
ประตูมาร์ตินดูบราฟกา ผมว่าก็ยังพอเข็นได้นะไม่ได้แย่นะดูบราฟกานะครับอาจจะมีแบบช็อตเวอร์บ้างแต่ก็มีลูกเวอร์เหมือนกัน
ถ้าไม่โอเคผมว่าตรงประตูเนี่ยเอาไว้ค่อยซื้อซัมเมอร์ยังได้เลยอาจจะมีผมเห็นบางสื่อก็ใส่ชื่อดีนเฮนเดอร์สันนะ
อืม
แต่ผมก็ยังไม่รู้สึกว่าดีนเฮนเดอร์สันจะย้ายมกราคมเลยอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นซัมเมอร์อย่างเงี้ยสมมติ
ซื้อกลางรับอีกคนไหม
กลางรับก็น่าซื้อ
เพราะว่าวิลล็อกกับแรมซี่เนี่ยจุดเด่นคือเติมไปยิง
ใช่ กลางรับนี่แหละสมควรซื้อแต่ว่าเท่าที่ผม
ว่า
พยายามหาดูในข้อมูลในตลาดชื่อมันยังไม่โผล่มาภายในวันเดียวหลังจากที่ข่าวเรื่องการเทคโอเวอร์มาผมว่ามันต้องรอเวลามากกว่านี้
จริงจริง
แล้ว
อืม
ใช่
ที่สำคัญเลยอย่างที่เราพูดกันว่า มันต้องรอกุนซือใหม่ด้วยแหละ คือเราก็ยังไม่ชัวร์เรื่องอนาคตสตีฟ
อืม
บรูซมันต้องได้กุนซือคนใหม่ก่อนว่า กุนซือเขาจะเล่นระบบไหนสมมุติถ้าเป็นคอนเต้มาเงี้ย เราก็จะเห็นภาพแล้วว่าหลัง3ต้องการผู้เล่น box to box ต้องการกองหน้าคู่อะไรแบบเงี้ยเราอาจจะนึกภาพออกหรือถ้าเป็นเจอราร์ด เป็นแลมพาร์ดเราอาจจะพอนึกภาพออกว่าอาจจะเป็น 4-3-3 เนี่ยมันต้องให้กุนซือใหม่มาก่อน แต่ถ้ายังเป็นสตีฟ บรูซเราก็คงจะต้องแบบว่า 4-5-1 4-4-2 อะไรแบบเนี้ยมันก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่
5-4-1
ใช่ไหม 5-4-1 อะไรแบบเนี้ยมันยังเป็นทรงเดิมไงถ้ายังเป็นสตีฟ บรูซอยู่
ครับ
ครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะเรื่องของขุมกำลังส่วนเรื่องของการลุ้นแชมป์ก็คงยังไม่เร็วๆนี้นะครับแฟนๆนิวคาสเซิลก็อาจจะต้องอดทนหน่อยรอเวลาแต่อนาคตเนี่ยถ้าเขามีความกระหายที่อยากจะทำทีมจริงๆเนี่ยผมว่านิวคาสเซิลจะกลายมาเป็นหนึ่งในทีมที่เบียดลุ้นแชมป์กับทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดู
อืม
คืออย่างน้อยๆอ่ะตอนนี้แฟนนิวคาสเซิลเหมือนยืนอยู่ในอุโมงค์ที่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะ แต่ตอนที่อยู่กับ
แสงสว่างมันส่องเข้ามาแล้ว
มันมีแสงอะไรบางอย่างที่อยู่ปลายๆนู่นน่ะกำลังเดินไปเดี๋ยวก็มันจะต้องถึงสักวันหนึ่งแต่ถ้าตอนที่เป็นยุคไมค์แอชลีย์ผมว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลจะรู้สึกว่า แม่งมืดไปหมด ยังไงก็มืด ผมว่าอย่างน้อยมันดีขึ้นแน่ๆ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนนิวคาสเซิลจริงๆ
นะครับ โอเค
ครับ
นะก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของนิวคาสเซิลกับเจ้าของสโมสรใหม่นะอ่ะก่อนจากกันครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกหนึ่งรอบครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับบัตรเครดิต LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม point เอาไว้ใช้งานคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด1 LINE Point เท่ากับ1บาทแล้วก็ point เข้าไวไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะครับติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับ
มีหนังสือไหมเอ่ยนี่ฝากด้วยครับคุณแอ๊ก
หนังสือนะครับ สองพ่อลูกชไมเคิลนะครับปีเตอร์แล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลเป็นสองพ่อลูกที่ต้องบอกว่าได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จที่สุด เลยทีเดียวที่แบบเป็นประตูทั้งคู่อ่ะมันไม่เคยมีมาก่อนนะฮะแล้วก็แปลและเรียบเรียงโดยโซโลรันนะครับแล้วก็ผาทองคำนะครับก็ไปหาอ่านกันได้นะครับตามร้านขายชั้นนำหรือว่าตาม ออนไลน์ช่องทางเดี๋ยวนี้สั่งได้ง่ายมากครับสแกน QR Code ได้เลย
ครับผมโอเควันนี้หมดหน้าที่ของเจาะประเด็นแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าฝากกดไลค์ฝากกด
อืม
Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยเรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ